ข่าวเด่นหนังสือพิมพ์ธรรมนำโลก ปลื้มปีติคณะสงฆ์นำโดย 2 พระสมเด็จร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือชาวหนองคาย ด้านวัดกระทบแล้ว 29 แห่ง มูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติเตือนประชาชนจังหวัดหนองคายเตรียมยกของขึ้นที่สูงระดับน้ำโขงสูงสุด มาเร็วขึ้นและสูงขึ้นในวันที่ 15 กันยายน 2567 นี้ ในขณะที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมในฐานะเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก ร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์และสมาคมหนองคายการกุศลจัดตั้งโรงครัวประกอบอาหารถวายพระภิกษุสามเณรและช่วยเหลือผู้ประสบภัยจังหวัดหนองคายโดยตั้งโรงครัวประกอบอาหารถวายพระสงฆ์และช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดหนองคายณหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายข้างศาลากลางหลังเก่าส่วนเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือในฐานะประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์เบื้องต้นมอบเงินจำนวน 100,000 บาทเป็นทุนตั้งต้นตั้งโรงทานพร้อมกับสั่งให้พระปัญญาวชิรโมลีเจ้าวาดวัดป่าศรีแสงธรรมอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่ลงไปช่วยด่วน ทางด้านพระเทพภาวนาวชิรคุณเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าวาดวัดโสธรวรารามบริจาคจำนวน 200,000 บาท โดยมีหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมหรือพระสิ้นคิดตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีร่วมบริจาคด้วย 300,000 บาทเพื่อช่วยเหลือพระสงฆ์และประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ในส่วนของสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดหนองคายรายงานว่าผลกระทบจากน้ำท่วมคราวนี้ทำให้วัดประสบน้ำท่วมพระภิกษุสามเณรเดือดร้อน 29 วัดซึ่งคณะสงฆ์จังหวัดหนองคายเชิญร่วมบริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มยารักษาโรค เครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของอื่นที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดหนองคายติดต่อได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยวัดโพชัย พระอารามหลวงครับ